ช่วยดัน ออกง่ายรวดเร็วครับเยี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อำพลค่ะวันนี้นะคะส้มก็อยู่กับพี่อำพลนะคะก็เป็นลูกค้านะคะของส้มเอง
ครับสวัสดีครับ ครับผม
วันนี้นะคะส้มจะมาสัมภาษณ์พี่อำพลนะคะ
ครับ
ว่าออกรถกับเราที่นี่อ่าอ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างพี่อำพลช่วยแนะนำนิดนึงพี่อำพลทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ทำงานโรงงาน จี ดี เอส ครับก็ ทำได้ห้าเดือนก็มีพี่ส้มครับ ช่วยดัน ออกง่ายรวดเร็วครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณครับฝ่ายไฟแนนซ์กับทางบริษัท ที่ทำงานเขาสนับสนุนครับ เยี่ยมครับ
ค่ะค่ะก็ขอบคุณพี่อำพลมากเลยนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะพี่อำพลนะอายุงานเพียงแค่ ห้า เดือนนะคะก็สามารถมาออกรถกับเราได้นะคะ
ครับห้าเดือน
ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะคะ เรา ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ วันนี้ส้มและพี่อำพลนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยินดีกับพี่อำพลด้วยนะคะ ได้รถคันนี้ไปสวยเท่มากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ